ค่ะ
อ่ะ
หมดแล้วเหรออ่ะ กินข้าวกับสองยูค่ะ วันนี้หนู วันนี้พี่ยูรินกินข้าวกับอะไรลูก ข้าวเหนียวกับหมูแดดเดียว ใช่ไหมคะ
ไปทีเดียว
ข้าวเหนียว
กำเหนียว
หมูแดดเดียว
มีทีเดียว
เดี๋ยวหมูแดดเดียว พี่ยูเลียพูดสิคะวันนี้หนูกินข้าวกับอะไร
มูทีเดียว
หมูแดดเดียว ยูเลียกินข้าวกับอะไรคะ
มูทีเดียว
ยูเลียทำสวยๆ
มูทีเดียว
หมู
หัว
แดด
แต่
เอากลืนให้หมดก่อนค่อยพูด เคี้ยวให้หมดก่อนลูก เวลาเวลาเคี้ยวห้ามพูด
ยังไม่อาตัง
โอเค หมดหรือยัง หมดหรือยัง เน็ตกลืนหมดหรือยัง
ไม่มี
หมู เดี๋ยวพูดก่อนหมู
หมู
แดด
แต่
เดียว
แล้ว
อ๋อ ข้าวเหนียว เดี๋ยวมาม่าทำให้ มาม่าทำให้ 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 ข้าวเหนียวพูดสิ ข้าวเหนียว
ไม่เดี๋ยว
ข้าวเหนียว ว้าว พี่ยูเลียขา นับหนึ่งถึงสิบห้ามาดูสิ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สี่สี่ห้า
ว้าว น้องนับหนึ่งถึงห้าแต่ยังไม่ถึงสิบนะ เอาโอเค รางวัลของคนเก่ง นับหนึ่งถึงห้าแต่ยังไม่ถึงสิบ อืม อืม อะ เอามือมาจับเอากินเอง ไงเป็นสาวแล้ว ยูลิน one two three ให้มาดูซิ
One,
one
two,
two
two,
three three
three,
อืม
ห้า
<laughs> one two three five
five,
four five
four, five,
อ๋อ four five อ่า
four, five.
อืม อืม
Two,
one
one,
อ๋อ
two,
two โถ สับสนภาษาค่ะ สับสนภาษา
and
n นะ มาเมื่อภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษาไทย
two,
อืม
two,
อืม ถูวะ ถูว่ามันคือห้องน้ำลูก
two, one,
<laughs> ถูว่ามันคือห้องน้ำ toilet ถูว่าคือ toilet อ๋อ
two, one, toilet.
อ๋อถูว่า toilet ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอืม ยูรินหนู love ใคร
เอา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 
ยูเลียไม่แกะกินแต่หมูนะ กินข้าวด้วย แกะกินแต่หมูบ่ได้เด้ กินข้าวด้วย อืม อืม
อืม